สวัสดีครับพบกันคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูปัญหาของฟีโน่นะครับ ฟีโน่เกแยก ตัวนี้เป็นตัวคาบูนะครับ คาบูหรือคาบิวเขาเรียก มันเป็นใช้ผ้าปั๊มนะครับไม่ใช่ปั๊มติ๊กนะครับ เพื่อนบ้านแจ้งว่าขี่ไปแล้ว มันวูบลงวูบลง ติดก็ยากวูบลงวูบลงนะครับ อาการเหมือนผมฟังดูแล้วเหมือนจะวาล์วยัน มันจะวาล์วยันวาล์วห่างหรือว่าคาบู น้ำมันลงไม่ดีนะครับน้ำมันลงไม่ดี อาจจะเป็นผ้าปั๊มนะครับลูกชักคาบู สึกนะครับผมก็เดาไปทั่วนะครับ ผมก็เปิดออกมาแล้วก็มาดูสายดูดนะครับ ดูตรงสายดูดน้ำมันนะครับที่ต่อจาก คอไอดีนะครับมันจะมีเส้นหนึ่งที่ ต่อขึ้นไปตัวนี้มันจะมี รูนะครับรูที่ท่อไอดีนี่แหละไว้เสียบสายยางเพื่อเป็นสายดูด ดูดให้ก๊อกน้ำมันมันเปิดนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่สตาร์ท มันไม่ดูดก๊อกน้ำมันมันก็ไม่เปิดนะครับ ปัญหามันอยู่ที่อะไรนะครับ ผมมาตอนแรกไม่เห็นนะครับ มัวแต่ฟันธงไปเรื่อง ผ้าปั๊มพวกเข็มมันสึกมันอะไรนะครับ มันเป็นเส้นผมบางภูเขานะครับสำหรับเพื่อนช่างที่ อา อาจจะคิดว่าตัวนี้มันอาจจะเป็นหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นคันนะครับ เนี่ยผมก็ไม่เคยสังเกตสักทีนะครับส่วนมากทำคันอื่นไปก็ไม่เจอปัญหาตัว สายสายน้ำมันมันบี้ครับ มันพับมันงอนะครับ มันพับเข้าหากันนะครับอีสานมันพับเข้าหากันนะครับ มันเลยทำให้ดูดน้ำมันไม่ดีนะครับเนี่ย กล้องซูมไหมเนี่ยเนี่ยครับมันบี้มันบิด มันเกิดจากอายุการใช้งานนะครับรถคันนี้มันจะสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วทีนี้มันใกล้ความร้อนเนี่ยเนี่ยท่อนี้มันดูด เวลามันตอนเย็นเนี่ยมันก็ยังไม่บี้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอมันอยู่ในเครื่องร้อนๆนานไป มันยิ่งบี้หนักกว่าเดิมนะครับพอมันบี้แล้วรูข้างในนะมันก็ ดูดน้ำมันดูดอากาศไม่ค่อยดีนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุให้รถ ติดยากหน่อยนะครับติดยากหรือบิดไม่ไปไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้นมีส่วนนะครับ แล้วผมแก้จุดนี้แล้วหายนะผมก็เลย เอานะครับมาลงคลิปให้ให้ชมผมแก้ไขแล้วแหละนะครับมันใช้ได้แล้วแหละผมเจอปัญหาแล้วผมก็เลยเออนึกได้ว่าทำคลิปก็เลยตัดเอามาคลิปมาลงเนี่ยมันบี้ครับ เวลาสวมเข้าไปหรือซุบเข้าไปครับภาษาอีสานว่าซุบเข้าไปเนาะ แล้วสายมันเก่าแล้วครับ มันน่าจะพับแล้วครับ สตาร์ทมันไม่ค่อยดูดน้ำมันนะครับ มันไม่ค่อยดูดน้ำมัน เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนี่ผมแก้ไขแล้วนะเพียงแต่ผมตัดออกมาให้ดูว่า รูข้างในมันเป็นยังไงนะ เวลานั้นตัดเสร็จแล้วก็เสียบนะครับ นี่เห็นไหม ปกติมันจะออกตรงๆนะครับ ไม่บี้นะ แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่าเกิดจากอายุการใช้งานนั่นแหละครับ ส่วนมากก็จะน่าจะอายุการใช้งานที่นานนะครับ ใกล้ความร้อนด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้สายน้ำมันมันเสื่อมคุณภาพเนี่ย ปกติมันต้องลูกกลมใหญ่ขนาดนี้นะ นะครับ แต่ทีนี้มันบี้มันพับนะครับ อันนี้ผมตัดมากึ่งกลางมันเหลือนิดเดียว มันติดนะครับ แต่ติดยากกว่าจะติดนะประมาณนั้น นะครับ อันนี้ก็ สาเหตุหนึ่งนะที่ ผมว่าสาเหตุหนึ่งก็คือผมแก้ไขแล้วมันหายนะครับ มันหาย มันใช้งานได้นะครับ มันติด ติดง่ายแล้วก็บิดไปนะครับ ไม่ดับ แต่ก่อนเนี่ยมัน ติดอยู่แต่ไม่อยากจะติดนะครับ ติดยากนะครับ บิดไม่ไป ดับ บิดแล้วดับประมาณนั้น แต่พอแก้ตัวนี้นะครับ ตัดออก ตัดออกเฉยๆนะครับ ตัดตรงที่มันบี้เนี่ยครับ แล้วก็ เอาไปสวมเข้าไปใหม่นะครับ มันก็ ใช้งานได้นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ที่เจอปัญหานะครับ พวก ไอ้ตัวนี้น่าจะใช้ได้ด้วยกันกับพวกมีโอนะครับมีโอฟีโน่พวกคาบูเนี่ยแหละพวกคอที่มีสายดูดอากาศ ตัวหนึ่งที่ต่อไปทาง ก๊อกน้ำมันเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ พยายามตรวจเช็คด้วยนะครับ อย่าให้มัน มันขาดหรือหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดไปมันแตกไปมันก็ สตาร์ทยากเหมือนกันนะครับ ติดยากเหมือนกัน คือมันไม่เปิดก๊อกน้ำมันไม่ดูดนะครับ ก๊อกเขาเรียกก๊อกอะไรไม่รู้ก๊อก safety ก๊อกอะไรของเขานั่นแหละครับ มัน ป้องกันก๊อกน้ำมันพวกนี้มันป้องกันเวลารถล้มไปเฉยๆแล้วน้ำมันไหลออกไปนะครับ น้ำมันไหลทิ้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันเลย ออกแบบมาให้เป็นมีอากาศดูดนะครับ มีแรงดูดของวาล์วนะครับ มันก็ค่อยเปิดน้ำมันค่อยไหลประมาณนั้น แต่ถ้าตัวนี้มัน มันไหลออกมาท่อนี้ก็เคยเจอนะครับ น้ำก๊อกก๊อกมันเสียมันไหลมาท่อนี้ด้วยนะครับ มันก็ สตาร์ทขี่วูบวาบไม่ติดเลยก็มีนะครับ น้ำมันไปท่วมนะครับ คือมันไหลเกินมันไหลไม่หยุดนะครับ ก็มีส่วน ก็วิธีแก้ก็สายตัวนี้มันยาวอยู่ครับ แล้วก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็เอาสวมเข้าไปใหม่นะครับผม ก็อาจจะทำดูเก๊ๆก้างๆหน่อยนะครับ เกิดเกิดปัญหาตอนกลางคืนด้วยนะครับ จะไล่ทีนึงก็ยากจะรื้อ นะครับ ยอมใจวิศวกรนะครับ ออกแบบก็ออกแบบมาอยู่ ในสถานที่คับแคบเหลือเกินนะครับ เวลาเกิดปัญหาเนี่ยเขาต้องถอดออกหลายอย่างเลยนะฮะ ตอนแรกก็ถอด ตัวครอบนั่นแหละครับออก มองดู ตอนแรกผมไม่เห็นนะตัวบี้นี่ ตอนแรกผมฟันธงเลยไปถอดเบาะเออคิดว่าน่าจะเป็น ลูกชักผ้าปั๊มพวกเข็มสึกนะครับ น่าจะเป็นตัวนั้นนะครับ พอผมเปิดออกมา เอ๊ะ มันก็ไม่ขาด มันก็ดี นะครับ ก็เลย น่าจะมีปัญหาเรื่อง ไฟหัวเทียนไหมนะครับ ผมก็ถอด ถอดหัวเทียนลงมาเช็คแล้วก็ ไม่มีปัญหานะครับ ดีไฟก็ดี เปลี่ยนหัวเทียนอะไรใหม่ เอาอันใหม่ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็เลย หา มองหานะครับ ไม่ใช่ว่าผมรื้อออกมาแล้วผมเจอปัญหาเลยนะครับ ผมก็ กว่าจะงมๆซาวๆคันนี้เจอปัญหานี้ก็ น่าจะชั่วโมงกว่านะครับ ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงนั่นแหละ นะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนช่าง ที่อยาก ที่เจอปัญหานะครับ รถมันติดยากติดวูบวาบนะครับ บิดไม่ไปบิดแล้ววอดอะไรประมาณนี้ ก็แก้ไขได้ก็ถึงมาบอกต่อนะครับ เผื่อเจอนะครับ ก็ลองลองตรวจดูสายสายน้ำมันนะครับ สายก๊อกก็ไม่ไม่ใช่สายน้ำมันสายดูดอากาศนะครับ ลองตรวจตัวนี้ดูนะครับ เผื่อมันเจอมันผมนะครับ ก็จะได้เซฟเวลาในการแก้ไขนะครับ ไม่ต้องไปรื้อจุดอื่นนะครับ ผมเสียเวลารื้อจุดอื่นนะครับ เสียเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ปัญหาจะเจอแค่นี้นะครับ สายน้ำมันมันบี้นะครับ สายอากาศ สายดูดอากาศ สายดูดก๊อกน้ำมันนะมันบี้ก็มันก็เลยนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ